สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับขวัญข้าวค่ะ โปรโมชั่นฟอร์ดป้ายแดงนะคะ เห็นหน้าขวัญก็ต้องนึกถึงรถฟอร์ดใช่ไหมคะ ด้านข้างขวัญตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรถ Ford Ranger นะคะ 4 ประตูยกสูง XLT เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีทั้งเกียร์ออโต้และก็เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปี 2021 นะคะ เป็นตัวใหม่นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 2,200 ซีซีนะคะ แรงม้าสูงสุดถึง 160 แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ ยังไม่พอค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะคะ ส่วนราคารถนะคะไม่แพงเลยค่ะ ราคารถนะคะ เกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ 854,000 บาทนะคะ ส่วนเกียร์ออโต้ที่ขวัญ เอามารีวิววันนี้นะคะ ราคารถจะอยู่ที่ 899,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็มีจัดโปรโมชั่นมากมายนะคะ เพราะว่ารุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นที่ยอดนิยมในขณะนี้เลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าไหมคะ ว่าขวัญแต่งอะไรบ้างนะคะ มาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเริ่มจากกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ขวัญจะใส่ให้เป็นกระจังหน้าแรปเตอร์นะคะ มีตัวอักษร FORD นะคะ ตัวใหญ่อยู่ที่หน้ากระจังนะคะ ตัวนี้ตัวอักษรขวัญก็จะทำให้เป็นสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำนะคะ เพื่อให้แมทกับ สีรถของเรานั่นเองนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นครอบกันชนหน้านะคะ สีดำด้านนะคะ ถัดมาด้านข้างตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มความสวยงาม โดดเด่นให้กับไฟหน้าของเรา จะใส่เป็น ครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้านเช่นกันนะคะ ส่วนถัดขึ้นมาบนฝากระโปรงตรงนี้นะคะ จะเป็นสกู๊ปหน้านะคะ สีแดงนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะ ในคะ ด้านหน้าเราสวยแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่านะคะ ด้านข้างจะใส่เป็นซุ้มล้อค่ะ 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ถัดลงมาค่ะ ที่ขาดไม่ได้ล้อของเรานะคะ ล้อเดิมนะคะจะเป็นล้อขอบ 17 นะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะเปลี่ยนเป็นล้อขอบ 20 นะคะ พร้อมกับยางมอนเตอร์นะคะ ตัว AT1 นะคะ ดอกยางจะสวยเกาะถนนดีเยี่ยมเลยค่ะ ถัดมานะคะ ครอบแก้มตรงนี้ค่ะ เดิมจะเป็นสีโครเมียมนะคะ ขวัญก็ใส่เป็นครอบให้นะคะ ถัดขึ้นมาตัวนี้เช่นกันค่ะ เดิมจะเป็นสีโครเมียม ขวัญก็ใส่เป็นครอบสีดำด้านให้นะคะ ถัดขึ้นมานะคะขอบประตูตรงนี้นะคะจะใส่เป็นกันสาดข้างนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้กับหลังคารถโดยการใส่ราวหลังคาด้านบนนะคะ ตัวนี้สังเกตได้นะคะ ส่วนใหญ่ชุดแต่งขวัญจะใส่ให้เป็นสีดำด้านนะคะ เพื่อ ให้รถนะคะ ดูสวยงามแล้วก็ตัดกับสีรถนะคะ ถัดมานะคะ ตรงประตูตรงนี้นะคะ จะใส่เป็นข้อมือเปิดนะคะ พร้อมกับ ข้อมือจับตรงนี้นะคะ ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวขวัญพาไปดูภายในกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ภายในตรงนี้นะคะ ของเราเนี่ยรถตัวนี้นะคะจะมี หน้าจอนะคะ มัลติทัชนะคะ ตัวนี้ 8 นิ้วนะคะ รองรับนะคะ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto นะคะ ตัวนี้จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ แล้วก็สั่งงานเป็นภาษาไทยนะคะพวงมาลัยของเราเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ช่วยผ่อนแรงนะคะ ขณะขับขี่นะคะ เพราะฉะนั้นขับขี่สบายมากเลยค่ะ ส่วนเกียร์ออโต้ของเรานะคะ จะเป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะ รถคันนี้นะคะเป็นปี 2021 แล้วนะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารของเรานะคะ ก็จะกว้างขวางนะคะ เราดูภายในกันไปแล้ว เดี๋ยวไปดูชุดแต่งต่อไปเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นโรบาร์เหล็กนะคะ ที่นิยมติดกันอยู่ในขณะนี้เลยนะคะ เป็นของ Outlander นะคะ ส่วนไฟด้านท้ายตรงนี้นะคะ ขวัญจะใส่เป็นครอบไฟท้ายให้นะคะ เพื่อให้ไฟท้ายของเราเนี่ยดูโดดเด่นและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างแล้วนะคะ ไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะจะใส่เป็นกระบะไลเนอร์นะคะ ของ FORD นะคะ จากโรงงานเลยค่ะ ส่วนในส่วนของฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายจะใส่เป็นข้อมือเปิดพร้อมกับปลายดาบตัวนี้นะคะ เพื่อให้ฝาท้ายของเราเนี่ยดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัว XLT ของเราเนี่ยจะมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดนะคะ ช่วยให้ปลอดภัยในขณะที่คุณลูกค้าค่ะ ถอยหลังนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นลายสติกเกอร์นะคะ เดี๋ยวให้กล้องพาดูนะคะ จะเป็นลายโคลนนะคะ ตัวนี้จะมีตัวอักษร Ranger นะคะ อยู่ตรงกลางนะคะ และสติกเกอร์ตัวนี้นะคะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เลือกได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ ถ้าไม่ชอบลายนี้นะคะ ขวัญยังมีลายสติกเกอร์ให้เลือกอีกเป็นร้อยลายเลยนะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้นะคะ หรืออยากได้โปรโมชั่นพิเศษสุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยหรือชุดแต่งสวยๆนะคะ สามารถติดต่อผ่านขวัญได้นะคะที่เบอร์ 094-659-9596 นะคะ หรือคลิกลิงก์ Line นะคะ ใน YouTube นี้นะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะคะ หรือนั่งดู YouTube อยู่ที่บ้านนะคะ สามารถจองรถกับขวัญได้นะคะ โดยการจองออนไลน์นะคะ โอนเงินเข้าบัญชีบริษัทนะคะ ปลอดภัย 100% นะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดเลยค่ะ วันนี้นะคะขวัญขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะก่อนไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขวัญด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ